สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มารวมเทคนิคนะที่ทำให้ลูกค้าประทับใจไม่รู้ลืมนะ แบบที่ ไม่ได้เกี่ยวกับหลักการอะไรใดๆนะเป็นเคล็ดลับที่ผมเรียนรู้มาจากรุ่นใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่สั่งสมมารวมกับเทคนิคบางอย่างนะที่ผมแบบเอามาใช้ด้วยตัวเองนะครับ เหมาะมากนะสำหรับทั้งลูกค้าใหม่และเก่านะครับบอกเลยว่าเป็นเรื่องง่ายๆที่ผมว่าส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ามันทำแล้วมัน work จริงนะครับ อย่างแรกครับ ซื้อของติดไม้ติดมือไปฝากบ้างนะครับเป็นเคล็ดลับง่ายๆสบายๆนะครับเพราะว่าการซื้อของไปฝากเนี่ย จะดีกว่านั้นเนี่ยควรจะเป็นของประจำถิ่นอันนี้เหมาะมากสำหรับเซลล์ที่ต้องเดินทางไปพบลูกค้าไกลๆอย่างเงี้ยสมมุติคุณไปเจอของดีแถวหรือว่าถิ่นที่คุณผ่านอย่างเงี้ยตามจังหวัดต่างๆนะเป็นของที่แบบอย่างพวกขนมพวกแบบของกินอย่างเงี้ยอันนี้มันโอเคไงเพราะว่าข้อดีคือซื้อไปฝากเนี่ยลูกค้ามีโอกาสกินเลย นะครับเป็นเรื่องง่ายๆที่ทำให้เกิดความประทับใจนะหรือว่าการ อยู่ออฟฟิศนะครับสมมติเราไปพบลูกค้าตามออฟฟิศเนี่ยอันนี้เหมาะกับกรุงเทพ เราก็โทรไปถามซะหน่อยนะ แต่คงไม่ได้ว่าทุกครั้งนะไม่จำเป็นนะเช่นแบบว่าคุณเนี่ยทำให้มันสถานการณ์เป็นแบบเนียนๆเช่นคุณบอกว่า ตอนนี้อยู่ร้านกาแฟพอดีเลยแล้วคุณสังเกตลูกค้าได้ว่าแบบจำได้ว่าเขาชอบกินกาแฟอย่างเงี้ยคุณก็ทักไปว่าเนี่ยผมอยู่ร้านกาแฟแบบนี้ครับฝากอะไรไหมพี่เดี๋ยวซื้อกาแฟไปฝาก เขาปฏิเสธก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นน้ำใจง่ายๆอ่ะ คือข้อดี ลูกค้าจะนึกถึงเลยว่าเฮ้ยคุณใส่ใจว่ะอันนี้เป็นเรื่องแบบ ง่ายและเบสิกที่สุดนะครับ อันนี้สองครับ อันนี้เทคนิคในสากลเนี่ยเขาแนะนำเลยนะแล้วผมว่า work แบบคนไทยก็ชอบเขาเรียกว่า thank you note ครับ thank you note ชื่อมันก็บอกแล้วเป็นโน้ตขอบคุณอย่างเงี้ย thank you นะ หมายความว่าเวลาเรา ทำอะไรใดๆเนี่ย ที่มันค่อนข้างสำคัญนะ เช่น เรา ได้รับชัยชนะอันนี้มันก็ชัดเจนใช่ไหมชัยชนะเนี่ย thank you note เนี่ยมันไล่ตั้งแต่แบบขอบคุณในอีเมลเนาะขอบคุณใน LINE นะครับโทรไปขอบคุณด้วยนะครับหรือว่าขอนัดไปเจอหน้าขอบคุณเพื่อแบบขอบคุณมากๆที่เลือกเราอันนี้คือเบสิกที่เราต้องทำเนาะคือแบบ หลายคนแบบโอเคแหละเซ็น PO มาอาจจะเป็นเรื่องแบบ ธรรมดาแล้วโดยเฉพาะพวก key account อ่ะเดี๋ยวลูกค้าก็ซื้อเรื่อยๆซื้อเรื่อยๆเนี่ยคุณก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไป thank you แล้วผมบอกนะครับว่ารุ่นคลาสสิกเนี่ย thank you ไปเถอะ thank you เยอะๆขอบคุณเยอะๆเอาเงินมาให้ใช้เนี่ยมึงต้อง thank you ดิมึงไม่ thank you ได้ไงนึกภาพไหมอันเนี้ยเขาเรียก thank you นะครับถ้าเรา thank you แล้วเนี่ย นี่แค่ตอนได้งานนะมีอันนึงเด็ดกว่านั้นอีก คือตอนแพ้นะครับ งงครับหลายคนแบบเอ้าแพ้ดีลแล้วมึงจะไป thank you ทำไมวะ ก็ thank you ดิ thank you เพื่อให้แบบเขาจำเราได้เนี่ยแหละ thank you ที่ให้โอกาสเราในการเข้ามาขายหรือพิจารณาเห็นภาพไหมคือขอบคุณลูกค้ามากที่แบบ สละเวลาเนี่ยต่อให้ไม่ได้เลือกเราเนี่ยแต่เราก็ยังมีความยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้รับใช้ที่ได้แบบหนึ่งในส่วนของการคัดเลือก เชื่อเหอะเขาจำเราได้นะหลายคนเนี่ย ไปโกรธลูกค้าบ้างไปเกลียดคู่แข่งเนี่ยโดยเฉพาะไอ้แบบ โอ้โหกูทำมาแทบตายอ่ะเซลล์บางคนนะเนี่ยกูทำมาแทบตายไอ้ห่าแม่งเลือกคู่แข่ง กูไม่ต้อง thank you แล้วช่างแม่ง นึกภาพไหมเฮ้ยคุณมืออาชีพ thank you นะครับขอบคุณมากเพราะว่ามันเป็นไปได้ไงว่างานถัดไปอ่ะเดี๋ยวเขาก็โทรมาหาเราเดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาเฮ้ยคุณแพนเนี่ยงานที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณลองมานำเสนอหน่อย thank you อันที่2เนี่ย thank you นะครับอันที่3เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นไม้ตายผมเลยนะ ผมชอบ thank you วันครบรอบครับ งงมึงจะไปครบรอบอะไรกับลูกค้าวะ ครบรอบที่วันนี้ไงครับคุณลูกค้าวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจดไว้เลยว่าเป็นดีลแรกที่ลูกค้าซื้อผมคือวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากครับแค่โทรไปหาหรือไลน์ไปก็ได้ เชื่อเหอะแม่งเขาลูกค้าจำไม่ได้หรอกกูซื้อเมื่อไหร่วะแต่แบบยิ่งโครงการยิ่งใหญ่ขึ้นไปเนี่ยยิ่งสำคัญนะเรื่องแบบเนี้ยเนี่ยเป็นดีลแรกเลยที่ทำให้ผมได้โอกาสแบบได้งานกับลูกค้ายังไงต้องขอบคุณมากครับ thank you เห็นไหมเนี่ยไอ้เคล็ดลับเป็นเนี้ย thank you นะครับ หรือถ้าเป็นไปได้ถ้าเริ่มสนิทมากๆเนี่ยไอ้การจำว่าวันเกิดเขาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือก็ดีนะครับแบบโดยเฉพาะลูกค้าที่แบบ dealer อย่างเงี้ยที่เขาอยู่ตามบ้านหรือว่าเขามีร้านอย่างเงี้ยถ้าคุณจำได้เนี่ยมันต้อง the must เลยอ่ะเข้าใจไหมลูกค้า key account ที่คุณดูแล้วเป็นระดับมีอำนาจอย่างเงี้ย คุณจะสร้างความประทับใจแบบมากเลยนะครับได้คะแนนแบบเขาเรียกว่าเสน่ห์ของเซลล์อ่ะนะมันจะใช้เรื่องของ เนี่ยแหละสร้างความประทับใจได้นะครับอย่างที่3เนาะ การแต่งตัวนะผมบอกเลยว่าแต่งตัวต้องเต็มนะครับใช้คำนี้นะแต่งตัวต้องเต็ม4ตอนนะแต่งตัวต้องเต็ม ทุกครั้งนะครับที่เจอลูกค้าเนี่ยภาพเราเนี่ยจะต้องถูกฉายออกมาว่าโอ้โหมึงแต่งตัว smart มากแต่งตัวดูเป็นมืออาชีพอย่างเงี้ยดูแบบน่าคุยน่าทำงานด้วยนะครับอันนี้ อย่า chill เกินนะจริงๆแบบเซลล์หลายคนอ่ะเวลาสนิทกับลูกค้ามากเนี่ยชัก chill ละ เริ่มทำอะไรแบบตามใจไงคิดว่าแบบลูกค้าเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยทำให้มันเหมือนเดิมนะครับ character เราอ่ะแล้วลูกค้าจะจำเราได้จำไว้นะอันนี้มันเป็นหลักเขาเรียกการตลาดตัวเองอ่ะแต่งตัวแบบเหมือนเดิมจะต้องเป็นภาพเราฉายเนี่ยเราก็เอา character เราแต่ผมแนะนำว่าถ้าผู้ชายเนี่ยเอาเท่ผู้หญิงเอาสวย นะครับอย่างที่3เนี่ยแล้วถ้าหน้าตาเราเนี่ยดูแลดีๆหุ่นรูปร่างอะไรอย่างเงี้ย มันสร้างความ thank you มันสร้างความประทับใจได้แบบเยอะมากนะครับอย่างที่4นะครับควรหรือเป็นไปได้นะ ถ้าทำกิจกรรมที่เป็นงานอดิเรกโดยเฉพาะเรื่องกีฬาอะไรอย่างเงี้ยกับลูกค้าได้อะ จะได้รับ การเข้าตาหรือประทับใจเป็นพิเศษนะครับอย่างกีฬาถ้าระดับผู้มีอำนาจเนี่ยที่ผมเห็นก็พวกกอล์ฟเนี่ยแหละ กอล์ฟเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ คือเซลล์เข้าใจแหละเซลล์งานมันก็ยุ่งแหละแล้วก็บางคนกีฬาก็ไม่เอาเลยอ่ะแต่ไอ้เรื่องแบบเนี้ย มันทำให้คุณได้เปรียบนะครับ ในการสร้างความสัมพันธ์นะต้องบอกว่าหรือแม้กระทั่งว่าถ้าคุณทำงานบริษัทเนี่ย แล้วนายคุณอ่ะต้องไปตีกอล์ฟกับลูกค้าเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วคุณแบบตีพอตีได้อ่ะคุณจะรู้เลยว่าคุณจะถูกดึงไปทำกิจกรรมนอกสนามกับลูกค้าเนี่ยซึ่งคุณก็แน่นอนครับแบบ skill sales อ่ะก็เหมือนไปดูแลไอ้ดูแลคงไม่ต้องสอนเนาะดูแลดีๆมึงคงไม่ได้แบบไปแข่งกับลูกค้าหน้าดำคล้ำเครียดไปเล่นพนันมึงไปแดกตังค์ไม่ใช่มันก็ต้องแบบดูแลเชียร์ข้าวแคดดี้อะไรคือเตรียมพร้อมถูกไหมเนี่ยมันไม่ใช่จำเป็นต้องกีฬากอล์ฟก็ได้นะครับบางทีแบบปั่นจักรยานอย่างเงี้ยแบดมินตันนะหรือกีฬาอะไรที่เขาชอบอ่ะ คือลูกค้าที่เห็นว่าเราอ่ะเล่นกีฬาเราจะรู้สึกว่าได้รับความเคารพนะคุณค่าเราจะสูงเพราะว่า คนเล่นกีฬามันเหมือนคนแบ่งเวลาได้แล้วก็แบบมันทำให้บุคลิกรูปร่างอะไรมันดีตามลำดับอ่ะหรือถ้าคุณเล่นได้ดีด้วยอ่ะคือมันเหมือนคนไปเข้ายิมเยอะๆแล้วซิกแพคอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบคือมึงไม่ต้องพูดเยอะอะว่ากูผ่านอะไรมาบ้างนะครับมันจะได้รับความเคารพเขาเรียกคุณค่าสูงกันตรงนี้แหละแบบมากๆเลยนะครับอันเนี้ยคือช็อตที่สร้างความประทับใจแบบแทบทุกวันนะที่เจอหน้ากันนะก็คือเรื่องการดูแลตัวเองกับเรื่องกีฬาสันทนาการนะครับอย่างที่5เนี่ยคือเรื่องของการแก้ปัญหานะอันนี้เป็นช็อตที่แบบ ไอ้ที่ก่อนหน้านี้หลายคนมันจะแนวแบบโอ้โหกูต้องเป็นคน extrovert ป่าวะกูเข้าสังคมไม่เก่งแต่มีเรื่องนึงเป็นข่าวดีนะ คือเรื่องแก้ปัญหา ตอนลูกค้ามีปัญหาเนี่ยแหละคือช็อตที่แบบคุณจะสร้างคะแนนนิยมได้เยอะมากนะครับมันทำไงเนาะก็คืออย่างตอนที่แบบลูกค้าเนี่ยเขาแบบ เจอปัญหาต่างๆอย่างการใช้งานสินค้าหรือว่าสินค้าชำรุดเสียหายเนี่ย รีบพุ่งเลยครับเข้าไปแก้นะครับอย่างการแบบรีบโทรรีบติดต่อคือดูแลดุจญาติมิตรอ่ะเข้าใจคำนี้ไหม ดูแลอยู่นะดุจญาติมิตรหมายความว่าตามเคสตามงานให้จบนะครับบอกลูกค้าจะเสร็จเมื่อไหร่อัปเดตตลอด นึกถึงนะรถเสียนะคุณจะ happy ไหมถ้าเซลล์บอกคุณลูกค้าครับตอนนี้รถอยู่ในกระบวนการกำลังจัดซ่อมกำลังทำสีนะครับคุณลูกค้าครับเดี๋ยวทำสีเนี่ยเสร็จแล้วครับส่งรูปให้ดูได้คาดว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยภายในประมาณ5วันครับคุณลูกค้าครับตอนนี้เรากำลัง test drive อยู่ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราทดสอบรถคุณลูกค้าครับวันนี้เนี่ยนัดเลยไหมครับเพราะว่ามารับรถได้แล้วผมว่าภายในวัน2วันเนี่ยคือมารับได้เลยเข้าใจว่าอัปเดตตลอดปะ เฮ้ยแล้วมันจะแบบคือลูกค้ารู้อยู่แล้วว่าไอ้เรื่องของเจ๊งของพังมันไม่ใช่หน้าที่คุณคุณคือเซลล์เซลล์คือคนขายแต่คุณเนี่ยแหละหน้าที่สำคัญคือทำให้ลูกค้าสบายใจคุณต้องอยู่ข้างลูกค้าหมายความว่าไอ้การติดตามงานอ่ะการแบบตามเคสอ่ะตามเคสดันเคสติดตามอัปเดตตลอดเวลาเนี่ยมีข้อความนู่นนี่นั่นบอกตลอดเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกแบบเฮ้ยกูประทับใจมึงมากอ่ะเพราะว่ากูซื้อมึงเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมึงไม่ทิ้งกูและลูกค้าเนี่ยจะยินดีซื้อซ้ำมากๆนะครับซื้อซ้ำเนี่ยคือบอกเลยว่า ประทับใจมากนะครับ ต่อมาครับเคล็ดลับเล็กน้อยอย่างที่6เนาะคือการเรียกชื่อจริงลูกค้าไปด้วยแล้วก็ชื่อเล่นนะครับ แต่ถ้าเริ่มซีเราก็เรียกชื่อเล่นนั่นแหละคือช่วงรู้จักกันใหม่ๆอ่ะชื่อที่เพราะที่สุดของทุกคนเลยนะคือชื่อจริงเห็นด้วยไหม แบบอ๋อคุณพรพัฒน์นะครับโอ้โหเนี่ยผมพรพัฒน์นะเห็นไหมคือมันฟังมันเพราะ นะครับหรือถ้ามีเพื่อนเราแบบเรียกชื่อจริงเราอะ เฮ้ยพรพัฒน์เนี่ยเห็นไหมคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบต่อให้เสียงจะห่วยหรืออะไรก็ช่างเถอะน้ำเสียงไม่ได้หล่อแต่ว่าเพราะที่สุดคือชื่อของลูกค้านะครับอันนี้เป็นช่วงแรกๆนะครับสร้างความประทับใจหรือต่อมาก็อย่างการมาเร็วๆตลอดเวลามาก่อนเวลานี้มันปกติมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยผมว่าเขาเจอแม้แต่ลูกค้านะคือมันไม่ใช่แบบเฮ้ยเราจะมาตรงเวลากันตลอดลูกค้าบางทีก็เลทนะครับเพราะว่าเราจะหย่อนเวลาไงซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมแต่ขอว่าเราอ่ะอยู่ในจุดที่มาเร็วก่อนตลอดเนี่ยแค่นี้ก็แบบได้ใจลูกค้าไปมากโขแล้วนะครับนะคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละที่เป็นเคล็ดลับแล้วก็มีเทคนิคเป็นทริคนะที่ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่แน่ใจว่ายังไงนะแต่ถ้ารุ่นคลาสสิกเนี่ยบอกเลยว่ามันยัง work อยู่นะครับก็เดี๋ยวพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่พรุ่งนี้ครับแล้วมาติดตามว่าผมจะมีอะไรเด็ดๆมาแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ